ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมโชกุนแล้วก็ยาหยีซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Doors นั่นเองแต่ว่า Doors ครั้งนี้เราไม่เหมือนเดิมนะครับคุณยาหยี Doors ครั้งนี้นั้นเรามาเล่นใน map Doors ด่านประตูหลัง ใช่ครับทุกคนได้ยินไม่ผิด ประตูหลัง ใช่แล้ว ถึงมันถึงชื่อมันจะดูคล้ายนะซัสแปลกๆก็เถอะแต่ว่านี่เป็นกิจกรรมของ Roblox ที่ Doors collab กับ The Hunter นะครับที่มันเป็นกิจกรรม
เธอเธอเธอ
Roblox อะไรก็นะฮะกติกาของแบบนี้ก็คือ นะฮะเราจะต้องเข้าไปนั่นเองก็คือเข้าไปเหมือน Doors ปกติเลยแต่ว่า แต่ว่าไอ้กติกานี้ก็คือเราจะต้องเดินประตูถอยหลังนะครับเหมือนกับว่าเราเปิดประตูถอยหลังเรื่อยๆจนกว่าจะถึงห้องที่ศูนย์นะครับหรือว่าแบบประมาณแบบว่า เราจะเปิดตั้งแต่ห้องที่ห้าสิบไปถึงห้องที่ศูนย์นะครับแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า ครั้งนี้เนี่ย ยายเยยายเยยายหยีเคยดูเรื่องไงนะนาฬิกาชีวิตไหมที่แบบถ้าแบบนาฬิกาหมดปุ๊บมันจะตายเงี้ยแหละครับก็ประมาณนั้นเลยก็คือเราอ่ะจะมีเวลาจำกัดเว้ยซึ่งเวลาซึ่งแต่ละห้องอ่ะเขาจะมีคันโยกให้แบบเราโยกเพิ่มเวลาของเราอยู่แล้วให้แบบเราไปถึงห้องที่ห้องที่ศูนย์ให้ได้แค่นั้นแหละแต่ว่าอุปสรรคก็คือระหว่างทางอ่ะมันจะมีแบบพวก entity ใหม่ๆเว้ยที่แบบมันไม่เหมือนกับ Doors ปกติอ่ะฮะถ้าพร้อมเรามาเริ่มเลยอ่าไอ้นี่ก็ได้มามาพวกมาเอออีกหนึ่งคนพอดีเลยนี่สี่คนไอายมาสี่คนนะฮะ
ข้าจะเผาเมืองเก
ไอ้พวก ไปประตูหลังประตูหลัง
แล้วมันไปยังไงวะ
มันวิ่งไม่ได้แล้วป่ะอันเนี้ย นี่ไงนี่ลงไปเหมือนเดิมเลย
ไม่เชื่อ
อ่านได้นะฮะ แล้วก็รอเพื่อนมาเปิดกุญแจนี่ไงเราจะเริ่มจากห้องที่ห้าสิบเป็นห้องที่ศูนย์นะฮะมาแล้วดูกันว่าใครจะตุ๋ยใครจะอะไรอย่างบ้าง มาใครจะโดนตุ๋ยเนี่ยมันจะมีคันโยกนี้ให้เราเพิ่มเวลาชีวิตของตัวเองเว้ย มานี้มาแล้วก็จะมีเวลาในแต่ละห้องบอกด้วยว่าเราเหลือเวลาชีวิตเท่าไหร่แล้ว อ่า อ่า เก็บของกันอุ้ยอู้มีน้ำยาด้วย ไปก่อนเลย
เชื่อไหมทำไมทำไมไฟกระพริบเชื่อไหมไฟกระพริบ
กระพริบเข้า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 
ข้างหลังแป๊บข้างหลังแป๊บข้างหลังแป๊บข้างหลัง
มาไหม
ข้างหลังแป๊บข้างหลังแป๊บข้างหลังแป๊บ
นั่นไงนั่นไงมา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 
ข้างหลังข้างหลัง
มามาอยู่ไหนไหนไหน สี โอ้สีเขียวสีแดง นี่ฮะนี่ครับมันมี energy energy ใหม่ๆนะอย่าง
เดี๋ยว ดูเหมือนหน้าตาน่าจะเป็นลัช
อู้ ชิดชิดไปยังไปยังไปยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้าเขาออกก่อนใครเลยเขาออกก่อนใครนะเห็นมันจ้องหน้ากับมันอยู่เลย น่ากลัวสัตว์นึกว่าไปละ โอ้ย โอเคชั้นที่สี่ห้ามันจะตื่นเลยมันจะสว่างครับ บอกไปด้วยเดี๋ยวพวกแกทิ้งตู โอเคอะไรคาน โอ้คานจากใต้โซฟานะครับอืม ต้องระวังประตูหลังเอ้ยต้องเข้าประตูหลังดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนอะไรกัดได้ผมไม่รู้ว่ามันมีไอ้ตัวนั้นหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดไอ้ที่นี่มันไฟกระพริบบ่อยมากนะ มันจะมีไอตี้สักสองสามตัวละมั้งที่นี่
นี่ไงเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
ประตูหลัง เย่ มาเลย เอาไปขายประตูหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมทำไมทำไมหน้าตาเขาเป็นงั้นนะ
ตาไหน
หน้าตาเขาเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
เจอเหลืองๆอ่ะอ่ะเป็นคนโมเดลบักมั้ง
เออ น่าจะโมเดลบัก
ด้วย เดี๋ยวเขาปกติอยู่นะ อืมชุบชุบ
ช่างแม่งแล้ว
โอเค ไปได้เวลาเข้าประตูหลังโอ้ my god bro เข้าห้องนี้แล้วกันนะพี่
เฮีย
ผมได้น้ำยาอะไรมาด้วยไม่รู้ฮะไม่คุ้นตาเลย เออนี่
เฮีย
สีเขียว สีแดงไงพี่ มันมีแค่สีเขียวไงโอ้สีแดงอะไรอะไรเอาอะไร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 
แอบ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 
อะไรอะไรอะไร what อะไร ทำไมเป็นเงี้ย อะไร
ไม่รู้
เวลาหมดป่ะ ไม่เธอเวลาเราหมดยังไงเวลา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 อ๋อเวลาเราหมด เวลาเราหมดมันจะขึ้นสีแดงเพราะเมื่อกี้มันไปแล้วมันจะไปมีอีกได้ไงล่ะเธอ มันเพิ่งไปเอง
เออเนาะ
โอ้ ผมได้น้ำยาอะไรไม่รู้ฮะแปลกตามาก โอเค โอเคได้เวลาชีวิตต่อโอ้ยอะไรอะไรอะไรกัดอะไรกัดอะไร ฮะไฟกระพริบเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่นะไม่ได้กระพริบ
ไม่รู้
ไม่เมื่อกี้เขาเลือดลดด้วยอ่ะเธอเลือดลดปะ
ไม่ลดนะแต่รู้สึกเหมือนไฟกระพริบ
ไฟกระพริบวิบวิบวิบมามันมาอะ อุ้ย เร็วเร็วมากเธอเข้าไปอะไรใจเธอ
ไปกับเพื่อนสามสิบสอง
โอ้ ไปไปอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย <laughs> มันดูสยองจัดมันจ้องเธออยู่อ่ะโอ้นั่นโอ้อันนี้ผ่านไปไม่เป็นไรนะมันจ้องอยู่อ้าวเพื่อน อ๋อมีคนมีคนไปอยู่โลกวิญญาณเป็นเพื่อนเขาละเฮ้ย
ก็เห็นมันนะอ๋อมันคือไอชาโด
ชาโด
ชาโดชาโดใช่ชาโด
ที่มันแบบ อะตอมิกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอชาโดมันเป็นตัวหนึ่งอะที่มันค่อนข้างที่จะหาตัวได้ยากยากอยู่อะพูดง่ายคือไม่มีเลย ถ้าในตัวเกมปกติ
อ๋อ นึกว่าอะตอมิก นึกว่าไอชาโดอะตอมิก
โอ๊ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
เอออะไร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 ว่าแต่เฮลไฟกระพริบรัวๆเลย
อะไรอะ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 
ไปเธอข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอไอชาโดมาแล้วไอ อะตอมิกมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อย่าไปสบตามมันนะเธอ มันสบตามมันแล้วมันจะเจ็บด้วย
สบตาเธอคนนี้
คนนี้ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไรเว้ยเธอ
เป็นอย่างไรเชี่ยเชี่ยเอ้ยไฟ
เฮ้ยเธอ เวลาเวลาเมื่อกี้มันเขาเห็นมันเขาเห็นเวลาเนี้ย
เราจะหมดเราจะหมดเอาเอาเชี่ยเฮ้ยมีมีคันโยกด้วยมีคันโยกด้วย
อะไร เอาเพื่อนเขาแอบเลยเธอ อ่ะ
เออเอย
เอ ย แล้วเวลาเข้าประตูหลัง มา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 ไปกุญแจก่อนเลยน้ำโด่งนะน้ำโด่งโอ้ยโอ้ยติดติด
อ้าวตอนนี้เธอเหรอที่ตัวบัก
อ้าวเขาเอ้าว่าแต่เพื่อนไปได้ไงเนี่ย อ๋อ รอตูนี่โอ้ยก็นึกว่าเดินออกไปแล้ว แต่พวกไม่ต้องอ้าววันนี้คราวนี้เขาตัวบั๊กเฉยเลยเอาพวกชิมน้ำยาด้วย แกนะแกเอาไว้ก่อนเถอะ อ้าวคราวนี้ตัวบั๊กเฉยเลยฮะสงสัยเขายังอันนี้ไม่ดีเอ้า เอาไฟกระพริบเฉยเลยเพื่อนไปห้องเพื่อนไปห้องต่อไปเถอะโอ้ my god ไฟกับเอ้ย สีเขียวมีแดงไหมคริสต์มาสเขียวแดง มี
ไม่มี
มีเขียว ไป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 อุ้ยอุ้ยนี่ไงจริงด้วยถ้าสบตากับไอ้ชา อะตอมิกมันจะเสียเลือดเธออุ้ยอุ้ยเอาไอ้อะไรวะไอ้ไอ้อะตอมิกไอ้ ไฟกระพริบรัวๆไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ปะ
โอ้ย
มาไหม ไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มา
อันนี้มาของจริงป้าเฮ้ยมันกระพริบรัวขัดอุ้ยอะตอมิกอะตอมิกอะตอมิก
มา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 
ไอ้เวยเลย เออ
เชี่ยโอ้ย
เธอเธอเข้าเข้า
มันหลุดมันหลุด
อะตอมิก
มันหลุด
รอดป้าโอ้ย ไอ้ไฟคริสต์มาส แกก็ไปได้แค่ไฟวันคริสต์มาสว้า เธอ โอ้ยอะตอมิก ก็ดีคือดูเขาแล้วกันเอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อไอ้เพื่อนเมนโอ้ยรอแต่ได้ เพื่อนไม่เคยรอใครเหมือนที่เขาไม่เคยรอคุณแล้วเพิ่มเวลาให้ด้วยนะครับคุณ โอ้โหใจ เอาคนก่อน
น้ำไม่รอใคร
เธอก็ไม่รอเราโอ้ยจะบังทำไม
เวลาไม่คอยใคร
อี
เวลาไม่คอยใครแต่หัวใจยังคอยเธอ
อุ้ยไอ้อะตอมิก อะตอมิกมันออกมาบ่อยจังวะ
เธอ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 เข้าตู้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 
ใช่เหรอ ดูไม่ทัน
เขาบอกเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้เข้า
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เข้าตู้ มันต้องเข้าตู้
เบจาบู
ได้เวลาเสียบเอ้ย ได้เวลาเข้าประตูหลัง เย้
โอ้ยแหลกอะโอเคผู้หญิงคนละไปละ
เนี่ยหุ้ยเงินเงินเงิน
โอเคคราวนี้คราวนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนจะตัวบัก
มันมีหลอดไฟกับระเบิดด้วยเอ้ยไม่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดผมมองผิดหลอดไฟนี่หว่า
หลอดไฟโง่ๆแล้วเธอ
เอามาทำไมได้
วางไว้ได้
จะเหมือนสวนสัตว์นั่นนะสวนสัตว์บิ๊กซูที่เอาไว้ฉายแสง มาน้ำยาวิเศษ ไม่เคยกินเลยอ่ะโอ้โห
ไฟกระพริบไปแล้วพี่บ๊ายบาย
เออเยี่ยโอ้ครั้งนี้เขายังโมเดลบั๊กอยู่เลยเลย
เดี๋ยวเพื่อนด้วย
แดงเอาไหมไฟคริสต์มาสอีกตัวนึงไหม
ไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มา เว้ยครั้งนี้ไฟคริสต์มาสโดดเดี่ยวแฮะ แกก็ไม่ได้แค่ไฟคริสต์มาสละพวก เดี๋ยวเธอทางนี้โอเคเราตามเธอไปอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวเราเปิดถ้าไม่งั้นถ้าเราเสียเวลากับการเปิดหาห้องนี่คือเรียบร้อยแล้วฮะเราจะทำเสียเวลาฟรีๆแล้วเรา speedrun หาเวลาอุ้ยไอ Shadow Atomic ไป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 
คน
โอ้เย่มีข้างหลังด้วยฮะเราอย่าลืมดูข้างหลังอาจจะเสียเวลาฟรีๆได้
ไม่ดูไม่ดู
อย่าย่าอย่างเซียนนะอย่าย่าอย่างเซียนนะตอนนี้คือไม่รอเพื่อนข้างหลังแล้วอะเพื่อนข้างหลังไปเลยไม่รู้อะอ่ะเข้าประตูฮะเออนั่นเพื่อนข้างหลังอยู่ไหนเพื่อนข้างหลังคือใคร เพื่อนข้างหลังคืออะไร เพื่อนข้างหลังอยู่ไหนวะเพื่อนหลังอยู่ไหนนั่นแหละเดี๋ยว
อยู่แดงมา
ไปคริสต์มาสไปคริสต์มาส
เวลาไม่คอยใครแต่หัวใจยังคอยเธอ
เอ้ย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 อะตอมิกอยู่ไหน อะตอมิกไม่มาฮะไม่เป็นไรอู้สว่างแล้ว ว่าแต่เฮลโอมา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 อะไรอะไรอันนี้แค่ไฟกระพริบเล่นใช่ไหม
มันมามา ไม่ไอตองอะตอมิกเนี่ย
อ๋อถ้าไฟกระพริบหลายทีนี่คืออะตอมิกมาโอเค
เราต้องนี่ละ
ต้องรีบต้องรีบหาแล้วเธออย่าละอย่าละ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่หลังเต่าอยู่หลังเต่าอยู่หลังเต่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ชิปชิปชิปเหลือสองวิสองวิโอเรียบร้อยไม่เร็วเร็วเร็ว ที่เปิดนิ้วไหนเปิดนิ้วไหนเร็วพวกเร็ว
หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลย
แล้วเอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอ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 เร็วเร็วเร็วอู้
โอ้ถูก
อู้ อู้ อู้อะไรเอาโอ้
โอ้ย
อะไรนักหนาวอ่ะ
เออ
ไอเว น ได้เวลาเสียประตูเอ้ยได้เวลาเข้าประตูหลัง
แป๊บซ่า แล้วก็น้องแป๊บซ่า อันนี้ใครใครบักอะ
ออกก่อนนะไป
อ๋อ
อันนี้ใครอะ
คนนี้น้องแป๊บซ่าเอ้ยไม่ใช่น้องน้องหัวชมพูเขา เออ
บัก
ใช่บักแทนแล้ว
อืม
เขาได้น้ำยา
อันนี้เราไม่บักเอ้ยเธอได้น้ำยาเหรอเขาไม่ไม่เคยกินเลยอะเป็นอะไรไม่รู้เขาได้ครั้งที่แล้วเขาได้สองอันยังไม่เคยกิน
อืม
เฮ้ยงั้นเอ้ยเดี๋ยวไม่ดิโอ้งั้นตางานตายแล้วเขาตอนหาเวลาทำไมเขาไม่กินวะเออ เอ็มเผื่อมาจะว้าไปหาเวลาไง ว่าเผื่อมาอาจจะว้าไปหาเวลาแต่มันไม่เคยว้าไปหาเธอโอ้ย
อืม
อืมไม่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  อะไรด้านล่างโอเค ยอดมีทางขึ้นลงฮะ
ในโคมไฟมีแต่ไฟในหัวใจมีแต่เธอ
มาแล้วยาสปีด มามามามันก็มาด้วยไปแย่งตู้เบิร์ดกันเลย เออคริสต์มาสไหม
ใน
คริสต์มาสมา
ในโคมในโคมไฟมีแต่ไฟ แต่ในหัวใจมีแต่เธอ
สบายเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคสบายใจได้ตอนที่พื้นหยุดสั่นเท่านั้นนะ เอออะไรอะไรอุ้ยไออะตอมิก ดี
ไอจะมี
ดีก็หัวทัน เราต้องก้มหัวให้กับอะตอมิกครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะใช้อ่าพลังอะตอมิกแล้วก็ฆ่าเราตาย
วะ
โอ้ยเสียเวลาเหลือเกิน
อันนี้ไม่ใช่
ไฟก็ดับอีกอ่ะโอ้ยเดี๋ยวอะไรอะตอมิก
เจอแล้ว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 
โอเคแค่นี้แค่นี้ ทิ้งเพื่อนไว้ทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนไอ้
แล้ว
ข้างหลัง
ไม่มี
อู้อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาเธอเข้าเข้าเข้า
เมื่อกี้เมื่อกี้เขากดเพิ่มเวลาให้แล้ว
โอเค
มา
บึ้ม แดงมาไหม แดงมาไหมแดงมาแดง
Jingle bell jingle bell jingle all the way
มา จิงเกิล โอนะเว้ยยังไม่คิดสวัสดิ์พวก
มา
เฮ้ยยังมีต่ออีกเหรออุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะต่อ โอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตอกตอกตอกน้ำน้ำยาเอ่อ
อืม
speed ละ
เกมไม่ดูดิเอาได้น้ำยา speed แล้วมาสองอันแล้ว
ชิบูริมันเป็นไรอะ
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเธอไอ้ตอมิกไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบเข้าเข้าเข้า
ไปละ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 
เหมือนจะวิ่งเร็วปะเอ้ยเขารู้ว่าเขาเมื่อกี้เขาไม่ได้กินยังเหลือสองขวดเหมือนเดิมเลยเขาไม่ได้กินมั้ง โอ้ยโดนแอตอมิกตีไปหนึ่งที เอาเอ้ย
โอ้ยไอตอมิก
เขาไม่ได้กินเมื่อกี้เขาไม่ทันกินโอ้ยแอตอมิก
โอ้ยไอไอไออะตอมิกน่าจะเหมือนแบบคล้ายๆอายปะ
เออคล้ายๆไอเลยแต่ว่ามัน warp ได้แล้วมันออกมาแทบทุกห้องอ่ะไออะตอมิกอ่ะน่ารำคาญกว่าไอ
รู้รู้
ไอนี่ปกติไม่ค่อยเห็นนะใน เวอร์ชันปกติมายะมายะมายะ อะตอมิกมายะโอ้ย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 ต่อหน้าเลยพี่โอ้ยจนไม่เห็นกับตา
จนมาใจมาเจ็บ
เอ้ย
ฝั่งนี้โอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้จริงด้วย
โอ้ยโอ้ยเวลาหมดไอ้เมล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไฟไฟกับพี่บอกไฟกับพี่บอก
ไม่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 เมื่อกี้เขาเผลอกด
กินยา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 กินดิโอ้กินแล้วหุยเธออะไรอะไรมาอะไรกำลังมาเธออะไรอะอะไรวะเธอเฮ้ยกอ สองที ยาเหมือนเพิ่ม speed นะเมื่อกี้เขากินยาแล้วมันเพิ่ม speed วิ่งเร็วมากเลย
ใช่ใช่
แต่ยา speed เขาทำโมเดลใหม่เลยเหรอวะเนี่ยโอเคตายหมดใช่ไหม
ตายหมดยกครัว
อ่าไอไอไอ